สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาทำความสำเร็จในการตีบอสตัว Hydro Tulpa กันนะครับ สังเกตว่าเนี่ยเวลามันเรียกลูกออกมานะทุกคนนะ เดี๋ยวสักพักมันจะดูดพลังชีวิตลูกมันนะครับ เออเรายังไม่ต้องรีบฆ่ามันทุกคน รอให้มันดูดลูกมันก่อนครับ เสร็จแล้วก็จังหวะนี้ก็ค่อย stun มันแบบนี้นะครับ มันจะโยกโยกนะ เออเราต้องทำแบบเนี้ย
是药三分毒。
อ่าสองครั้งนะครับสองครั้ง เพราะนั้นอย่าเพิ่งรีบฆ่ามันครับ ปล่อยให้มันแบบตีๆไปก่อนนะ โอเค ลูกมันออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ พอมันดูดแล้วก็ซัดเข้าไปอีกหนึ่งรอบครับทุกคนครับ ก็ถือว่าเป็นสองครั้งละอ่ะทีนี้เราก็ฆ่ามันได้ครับ
是药三分毒。嗯，自微光。
อีกครับ อ่าเรียบร้อยแบบเนี้ยนะทุกคนนะทำแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้รับความสำเร็จมานะทุกคนนะ เป็นพวกเราคือหนึ่งเดียวนะครับ ขัดขวาง Hydro Tulpa ดูดซับฮาร์ฟทูป้าสองครั้งนะครับ ในการ ท้าทายหนึ่งครั้งนะ ก็คือ อย่าเพิ่งรีบฆ่ามันนั่นแหละนะทุกคน stun มันให้ได้สองครั้งขึ้นไปนะครับ แล้วค่อยฆ่ามันแล้วเราก็จะได้รับความสำเร็จรับมานะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ